จงรับ ซึ่งเครื่องมหาสังฆทาน พร้อมด้วยจตุปัจจัยทั้งหลาย และบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดทั้งครอบครัวญาติมิตร และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนบุญกุศลนี้ ให้แก่ผู้มีพระคุณทั้งหลาย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ และเจ้ากรรมนายเวร พระภูมิเจ้าที่ เทพยดาโทสารที เบื้องบน ตั้งแต่ภวะกภพลงมา และอบายสัตว์ทั้งหลาย เบื้องล่าง ตั้งแต่อเวจีมหานรกขึ้นมา ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั่วอนันตจักรวาล ขอท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงอนุโมทนาทาน ในส่วนบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าเอาแล้วทำไมไม่กระโดดหนี มันก็บอกว่าถ้ากระโดดหนีเดี๋ยวไม่ได้ฟังเสียงสวดมนต์ มันก็เลยหลับตา ฟังเสียงสวดมนต์แต่คนเลี้ยงโคมันไม่ฟังอีลาข้าเลยเอาไม้มาตีโคโป๊ะโคเลยตาย ตายแล้วจิตผ่องใสพระพุทธเจ้าว่าจิตเตอสังกิริเตสุคติปฏิปทาจิตไม่เศร้าหมองมีสุคติได้เป็นปทาก็เลยมาเกิดเป็นเทพบุตร ชื่อว่าเทพบุตรโก ภาษาไทยโก เอาอุทาน 34,316 บาท 34,316 บาท 50 สตางค์โอ้โห นี่คือทรัพย์หลวงพ่อเป็นพลังงานศักดิ์สิทธิ์เอาน้องประเคนปัจจัยนะ ไป อ้าวเป็นสายบุญสายศรัทธาเนาะประเคนพระสงฆ์อ้าวสาธุพร้อมกันสาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ